อเวรา
จงเป็นผู้ปราศจากเวร
โหนตุ อัพยาปัชชา
ปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน
โหนตุ อานิคาโหนตุ
ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
สุขีอัตตานัง
มีแต่ความสุข
ปริหารันตุ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
อิมัสมิงอันตาจักวาเรสุ
ในจักรวาลโดยรอบ
เยสัตตาอุทเกจารา
ที่ท่องเที่ยวไปในน้ำ
อัพยาปัชชา
จงปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน
นิเว ราจา
ปราศจากเวร
นิทุขาจา
ปราศจากทุกข์
นุปัทวา
และอุปัทวันตราย
อุทังยาวา
ขอให้สัตว์ทั้งหลายที่อยู่สูงขึ้นไปจนถึงภวัคคพรหม
ภวัคคาจา โทยาวาอวิจิตโต
ที่อยู่ล่างลงไปจนถึงอเวจีมหานรก
สมันตาจักวาเรสุ
ในจักรวาลโดยรอบ
เยสัตตา อากเสจารา
ที่ท่องเที่ยวไปในอากาศ
อัพยาปัชชา
จงปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน
นิเว ราจา
ปราศจากเวร
นิทุขาจา
ปราศจากทุกข์
นุปัทวา
และอุปัทวันตรายทั้งสิ้นเทอญ